สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีตอนเช้านะฮะเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ ช่างใหญ่ก็ลุยงานแต่เช้านะครับลุยงานแต่เช้า ครับเดี๋ยวเราก็คอย support นะครับ คอยสนับสนุนช่างใหญ่อยู่ด้านล่างนะครับ ด้วยการ ตัดเหล็กนะฮะตัดเหล็กส่งเหล็กขึ้นไป หรือว่า สนับสนุนอุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับ ที่ช่างใหญ่ต้องการนะครับ เดี๋ยว อันนี้ก็อันนี้ นิดหน่อย เช้านะ ลุงพันธุ์นะลุงพันธุ์เขาบอกว่าน่าจะมีภารกิจไปเอา ปุ๋ยนะครับ ไปเอาปุ๋ย เห็นว่าไปเอาปุ๋ย ดินปลูกนะครับ ที่บ้านม่วงนะครับ สักหน่อย เด็ดแต่เช้า บรรยากาศล่าสุดนะครับ อากาศดีนะวันนี้ แดดอ่อนๆ เช้า เมื่อคืนนะเขาก็จุดไฟอยู่ตรงนี้นะ ก็ ไม่มี เหตุการณ์อะไรผิดปกตินะครับ เรียบร้อยดีนะ เตรียมทำคลิปไปนะ เป็นป่าตรงนี้นะ ป่าตรงนี้ ใกล้ๆกับลานปู่นะครับ ก็มี เจ้าของที่นะครับ ดูแลอย่างใกล้ชิด ลุงก็เก็บรายละเอียดนะ ช่างไหนอะช่างใหญ่ อัปเดตสดๆเรียวๆนะฮะที่ โคกหนองนาจำปาดง ดูมุมกว้างๆนะภาพรวมนี่หลังคา ที่มุงเมื่อวานนะครับ ก็จะ เชื่อมต่อนะครับสโลปยาว จนมาถึงอาคารของ หัวกลางนะครับ ก็เป็นภาพรวมของงานเมื่อวานนะครับแล้ววันนี้นะครับก็เก็บรายละเอียด ช่างใหญ่เก็บงานนะเก็บงาน อ๋อทางนู้นนะแอดเสือเนาะได้ข่าวว่าแอดเสือมาแล้วนะครับเสือพาไปนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตากลับไป ภารกิจที่ สุรินทร์นะฮะเรากลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้ว เสือสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มาแล้วนะเสือสุดหล่อ
ยังมีอีกอันนี้
คิดถึงทุกคน
แดงแจ๊ดมาเลยนะวันนี้วันอาทิตย์
สี่แล้วเนาะโอ้ยจ่าเอ็มมาพอดีเลย
เราก็ไปเลือกขนมนะฮะ
จ่าเอ็มมาพอดีเลย อ่ะลุงพันธุ์25 บาทพอดี
โอเค
อ่ะลุงพันธุ์ดูกล้องก่อน ถ่ายรูปให้แม่ก่อน1 2 3 ชุบ
โอ้ลุงพันธุ์รับโชคแต่เช้า
นี
ครั่บ
นะคะอ่ะจ่าเอ็มก็เหมือนกันครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเอามาอีก
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรเราใส่ตะกร้ารถไว้
25 บาท25 บาท
ตะกร้ารถเราคือรุ่นออโต้ใช่ไหม
เปิดประทุน โอ้ได้เป็นแผงเลย
ครับไปครับคุณละ ข้างหน้าขึ้นหาก่อน
ให้เลือกเอา ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ครับอันนี้เลยฮะ
ให้เลือกเอาน้ำไป มีกี่ซองอันนี้สี่เอาอีกอันหนึ่งเอาสีไหน
สีแดงก็ได้
นี่นะคะ ก็
นี่นะครับ
ถ้าไม่เอาน้ำแข็งใสก็เอาขนมนะคะ อ่ะขอภาพเลยค่ะ ขอบคุณค่ะโอเคอ่ะเสือเอาอะไรครับผม
ขนม
อ้าวพ่อเสือไม่ กินน้ำแข็งก็จะไอนะคะ
ยังไออยู่โอ๊ย
ไอนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีจากไหนเนาะ
อ๋อคุณชื่อคุณแม่อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ
แล้วก็อะไรนะคอมเมนต์ไกลเหมือนใกล้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเห็นอยู่เมื่อเช้าก็เข้ามา
นะคะนะใช่ชื่อใกล้
นี่นะขอบคุณมากนะ
อ๋อ
เหมือนใกล้นะคะ
ครับผม
จ้ะ
อันนี้คืออันละ5
เรียบร้อย
บาทเนาะ
ได้เอาละ
ก็มา
อันนั้น 2 อัน 5 เหลือง
เยี่ยมเยือนนะแอดเสือนะฮะก็มาถึงแล้วนะครับผม
2 อัน 5
เป็นบรรยากาศล่าสุด ที่โคกน้องนานะครับก็คึกคักขึ้นมานะแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับขุนพันธ์นะหรือว่าไทยบ้านนอกก็จะเดินทางกลับนะครับ พรุ่งนี้คุณพันธ์หรือว่าไทยบ้านนอกก็จะเดินทางกลับ พี่เสือมา ไทยบ้านนอกกลับนะครับ ก็มีธุระนะครับ มีธุระก็ ไปทำภารกิจของตัวเองไปทำหน้าที่ของตัวเองนะ สำหรับขุนพันธ์เนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ผมฝาก FC นะครับ เข้าไปติดตามดูคลิปนะฮะของไทยบ้านนอกนะฮะไทยบ้านนอก ด้วยนะครับผม บรรยากาศล่าสุด สดๆเรียวๆนะที่วังปู่ปาริจิตนะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็บ่ายๆเนาะตอนบ่ายผมก็เดินทางกลับค่ายนะครับ ก็จบภารกิจ 2 วันนะครับ ไวมากนะครับ แป๊บเดียวศุกร์เสาร์อาทิตย์ เจอกันอาทิตย์หน้านะครับผม บรรยากาศที่บ้านช่างใหญ่ โอเคนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ